พระดีๆยังมีอยู่ พระครูโสภณจันทรังสี เจ้าอาวาสวัดใหม่สี่หมื่นจังหวัดราชบุรี คือพระผู้อุทิศทั้งชีวิตเพื่ออนาคตของเด็กยากไร้กว่าหนึ่งร้อยคน
ก็คือเราอยากช่วยเหลือเด็กที่พลาดโอกาสทางการศึกษาเพราะเราเคยพลาดโอกาสมาแล้วเรื่องการศึกษาด้วยฐานะยากจน
นี่แหละตัวอย่างของพระแท้ที่มีอยู่จริงในสังคมไทย กว่า สิบหก ปีที่ท่านเปิดประตูวัดกลายเป็นบ้านหลังที่สองของน้องๆที่ขาดโอกาส ทั้งเด็กกำพร้ายากจนหรือแม้แต่น้องๆที่ครอบครัวไม่มีปัญญาส่งเรียน ท่านก็รับอุปการะโดยไม่เคยถามที่มา ขอแค่เยาวชนมีความตั้งใจและหัวใจที่ดี จากเพียงไม่กี่ชีวิตกลายเป็นมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่ได้รับโอกาสในชีวิตใหม่บางคนเรียนจบระดับปวส บางคนเรียนจบมหาวิทยาลัย บางคนถึงขั้นได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศ สิ่งที่พวกเขามีเหมือนกันคือต้นทุนชีวิต ที่ชื่อว่าพระครูโสภณจันทรังสี แม้ท่านจะเป็นเจ้าอาวาสแต่กลับใช้ชีวิตอย่างสมถะ ไม่มีห้องแอร์ไม่มีกุฏิหรู ทุกค่ำคืนท่านนอนที่ศาลาวัดกินอยู่เช่นเดียวกับลูกศิษย์
เราไม่อยู่ในกุฏินอนที่โล่งๆการเข้าคอรหามีทั้งเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายก็จะจับทุกจุดว่าเราทำอะไรบ้างแต่ละวันแต่ละวัน
ใช้ปัจจัยจากญาติโยมทุกบาทไปดูแลเยาวชนให้มีกินมีที่นอนและมีหนังสือเรียนในมือ โดยท่านได้บอกว่าสิ่งที่อาตมาหวังไม่ใช่คำขอบคุณไม่ใช่ลาภยศ แต่คือวันที่เห็นน้องๆเหล่านี้เติบโตขึ้นและกลายเป็นคนดีของสังคม ทำเอาโซเชียลพากันบอกท่านคือพระผู้มองเห็นคุณค่าของชีวิตคนมากกว่าตัวเลขในบัญชี ทุกวันนี้มีหลายคนที่เติบโตขึ้นมีงานทำกลับมาตอบแทนวัดช่วยดูแลรุ่นน้องเหมือนที่ครั้งหนึ่งเคยได้รับโอกาส เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมาก โดยพระครูโสภณจันทรังสีหรือที่ชาวบ้านเรียกติดปากว่าหลวงพ่อพงษ์ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ท่านได้ชุบเลี้ยงเยาวชนดูแลประหนึ่งบุพการีคนหนึ่ง ตั้งแต่ตื่นยันนอน ป่วยไม่สบายท่านก็คอยดูแลเป็นอย่างดีให้ความเมตตาและความอบอุ่น ส่งเสียปัจจัยสนับสนุนให้พวกเขาเรียนสูงมีงานทำมีเส้นทางชีวิตที่มั่นคงล่าสุดความดีของท่านก็ทำให้ได้รับพระราชทานพระสัญญาบัตรพระครูสัญญาบัตรชั้นโทในราชทินนามพระครูโสภณจันทรังสี ถือเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีอย่างยิ่ง เชื่อว่าข่าวในแวดวงผ้าเหลืองณขนาดนี้ อาจทำให้คนไทยเสื่อมศรัทธาลงมาก แต่เหรียญก็ย่อมมีสองด้าน ยังมีพระดีๆที่คอยช่วยเหลือสังคมอยู่มากเช่นกัน
พระหลวงตาหลวงน้าหลวงอาหลวงปู่หลวงกงหลวงพี่ที่อยู่ในวัดที่ปฏิบัติชอบมีเยอะพระทำดีมากกว่าพระทำเสียแต่เราไปเห็นส่วนเสียมากกว่าส่วนดี
อย่างหลวงปู่ศิลาท่านก็เพิ่งจะมอบทุนการศึกษาให้นักเรียนที่ขาดแคลนจำนวน สามร้อยสิบห้า ทุน พร้อมด้วยอุปกรณ์การเรียนทั้งกระเป๋าขนม โดยภายในกระเป๋าก็จะมีซองใส่ทุนการศึกษาทุนละ สองร้อย บาท และยังได้มอบเงินสนับสนุนให้โรงเรียนทั้ง สาม โรงเรียน โรงเรียนละ หนึ่งหมื่น บาท รวมแล้วเป็นเงินทั้งสิ้น เก้ หมื่นสามพัน บาท ซึ่งเป็นโรงเรียนประถมศึกษาสามแห่งประกอบด้วยโรงเรียนเชียงเครือวิทยาคมโรงเรียนบ้านเหล่าค้อแกแปะราชนิยมหลวงปู่มีความตั้งใจอยากเห็นน้องๆที่เป็นอนาคตของชาติได้เรียนดีมีความสุขจึงเมตตาปัจจัยในครั้งนี้นอกจากนี้ก็ยังมีพระอีกหลายรูปที่ชื่อเสียงอาจมีไม่มากแต่ท่านก็ปฏิบัติดีทำหน้าที่ของตนเองแบ่งปันสู่สังคมเป็นที่พึ่งพาของชาวบ้านจนชาวเน็ตบอกให้ดูเอาไว้เป็นตัวอย่างดีๆน่าชื่นชมยกย่องค่ะ